อ่า
พี่เป๊กพี่เป๊กยิ้มไม่หุบเลยนะคะวันนี้
นานๆที
ลูกลองตกแล้วค่ะ
อ่ะอ่ะ
อ่ะพร้อมนะคะ เป็นยังไงคะคุณพ่อคุณแม่วันนี้ได้เปิดตัวศิลปินอย่าง
เป็นคนใหม่
trainee
ว่าที่ศิลปิน
ตื่นเต้นค่ะ
ตื่นเต้นตื่นเต้นแทนเลยเมื่อกี้นี้
อ่า
เป็นไงพอเห็น
ตอนเห็นโชว์บนเวที
โชว์ของน้องลียา
ค่ะ
ไม่ได้สังเกตโชว์นะคือตื่นเต้นอยู่
พี่เป๊กมือไม้สั่นแล้วก็เปิดแฟลชแล้วก็แบบปิดยังไงปิดยังไงปิดยังไงต้องปิดแฟลชให้ มือไม้สั่นอะ
ไม้สั่น
ตื่นเต้น
พี่เป๊กเคยเป็นแบบนี้มาก่อนไหมคะเวลาดูโชว์น้อง
เคยเป็นตัวเองเป็นเวลาจะขึ้นเวทีทำอะไร เป็นเหมือนวันนี้เลยตื่นเต้นแทน
แล้วน้องลียาตื่นเต้นไหม
ก็ตื่นเต้นค่ะ แต่ว่าพยายามพยายามเก็บอารมณ์
อ่ายิ่งพอรู้ว่าคุณพ่อคุณแม่มานั่งดู
เออเราเกรงไหมลูก
เราเกรงไหมคะ
เฉยเฉยๆ
ตอนแรกไม่ยอมให้มาค่ะ
ทำไม
ตอนแรกบอกว่ายังไม่มั่นใจ
ใช่เพราะว่ารู้สึกว่าพอคนที่บ้านมาดูแล้วต้องแบบถ่ายวิดีโอซูมเข้าไป ก็เลยแบบอืม
เขินๆนี่เหรอ
ก็เลยบอกว่า เลยบอกว่าพ่อแม่คนอื่นเขามากันนะลูกจะไม่ให้พ่อกับแม่ตัวเองไปหรอเขาก็เลยเงียบ
พี่ย่าเป็นไงบ้างคะได้เห็น performance ลูกสาว
สาว perform
ๆก็ตื่นเต้นค่ะ แล้วก็เหมือนเราเคยเห็นเขาตอนตอนที่งาน fan meet เราที่มาเซอร์ไพรส์ครั้งนั้นก็ตกใจมากแล้วค่ะ แต่ครั้งเนี้ยเหมือนเรารู้อยู่แล้วแหละ แต่ว่าเออเราไม่เคยเห็นเขาร้องเพลง เขาไม่เคยร้องเพลงให้เราฟังเลยค่ะ อันนี้เป็นครั้งแรกที่แบบทั้งเต้นทั้งร้อง
ให้ให้คะแนนเท่าไหร่ดีคะเต็มสิบ
ลูกสาว
เอาไปสิบเลยเนาะสี่คนเลยทั้งสี่คนเลยค่ะ น่ารักมากคือพอเป็นเด็กอ่ะเขาจะมีความสดใสแล้วก็ไม่มีการประดิษฐ์ มันก็จะออกมาแบบ fresh fresh สดใสเลยอ่ะ
พี่เป๊กล่ะ
พี่เป๊กรับกี่คะแนนดีคะเต็มสิบ
ก็ต้องสิบไหมโดนสั่งสิบครับก็ต้องนะก็ต้องขอบคุณจิ๊บด้วยนะครับค่าย LOVEiS จิ๊บกับผมก็เป็นเพื่อนสนิทกันอยู่แล้ว
ครับ
ก็นะไม่รู้ไม่ไม่คิดว่าลียาจะเป็นแบบนี้ได้เนี่ยต้องถามพวกหน้าหน้าอาอา
พี่ก็พอค่ะถึงแม้ว่าจะปวดเข่าแล้วแต่ว่าพี่ดีกว่า
พี่เป๊กรู้สึกไงที่แบบวันนี้จะลูกอีกก้าวแล้วกับการที่ได้เป็นศิลปินละ
ก็ดีใจนะครับก็ที่เขาอยู่ๆก็พลิกตัวเอง เรารู้รู้กันอยู่แล้วว่าลียาเขาไม่ค่อยให้ถ่ายรูปให้แต่สมัยเด็กๆนะครับอยู่ๆวันหนึงเขาก็พลิกเลยพลิกแบบงงคือพ่อแม่ก็งงปู่ย่าตายายงงหมดแล้วก็ดีใจแล้วก็จะ support เต็มที่ครับ
แต่พอน้อง
เตรียมเตรียมป้ายไฟไว้หรือยังคะพี่เป๊กเตรียมป้ายไฟไว้หรือยัง
สั่งทำไว้แล้ว
นี่แฟนคลับเบอร์หนึ่งละแต่ว่าคือพอน้องมันต้องมาเป็น trainee ต้องฝึกอะไรเงี้ยต้องบอกไหมคะว่า เอ้ยมันจะ
หนักนะมันจะต้องเจออะไร
เขาเขาคุยกับ จิ๊บตั้งแต่วันที่เราวันแรกที่เราพาเขามาแล้วครับว่า พี่จิ๊บเขาถามว่า ไม่ได้พี่จิ๊บใช่ไหม จิ๊บเขาถามว่า ว่าลียาเอาแน่นอนหรือเปล่าไหวไหมหนักนะต้องอดทนนะลียาเขาก็ตอบ โอเคหมด
ลียาพร้อมไหมคะเพราะว่าแบบ
มันต้องทุ่มเทมากมันต้องเสียสละอะไรหลายๆอย่าง
พร้อมพร้อม
ชีวิตวัยรุ่นอาจจะขาดหายไปบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะลูก
ได้ก็พร้อมตลอด
จริงจริงๆ passion ของการที่มาทำอะไรอย่างเงี้ยมันสำหรับปริยามันรู้สึก
ตอนไหน
ตอนไหนที่มันจริงจังๆเลยอะ
น่าจะรู้สึกที่สุดก็น่าจะสองพันยี่สิบสี่ปีที่แล้ว
อ๋อเมื่อปีที่แล้วอะไรมันแบบปุ๊บขึ้นมาเฮ้ยเราจะต้องมามุ่งมั่นตรงนี้ดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยมันมีจุด
เพราะว่าแบบเพื่อนๆเชียร์ด้วยอะไรอย่างนี้แล้วก็แบบคนรอบข้างก็ไปเวนี้หมดเลย
แล้วแล้วอย่างลียาต้องเปลี่ยนเปลี่ยนตัวเองอย่างที่ทุกคนบอกว่าแต่ก่อนลียาจะขี้อาย
แค่ถ่ายรูปก็แบบแค่ถ่าย
อะไรทำให้ปลุกพลังที่แบบว่าเฮ้ยลียาต้องสู้กับ
รูปก็ไม่โอเค
วงการบันเทิง
วันนี้ต้องมาอยู่หน้ากล้องแล้วนะ
เออ
คือเดี๋ยวนี้เขาเขาผมเห็นจากที่ไปด้วยกัน คือคนมีคนเริ่มมาขอ เราก็กลัวแบบเขาหน้าบึ้งนะแต่ปรากฏว่าเขาก็
เปลี่ยนไปได้
เปลี่ยนไปเอง
พี่ย่ามีคำแนะนำไหมคะให้ลูก
มีคำแนะนำให้ลียาไหม
ไม่มี เพราะว่าเขาก็ เหมือนเขาก็มีเวมีทางของเขาอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่อยากจะไปแบบ ต้องอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนั้นอะไรเงี้ยค่ะ ก็ปล่อยเขา อย่างเวลาเขานัดอะไรกับค่ายเขาก็นัดเองอะไรเองค่ะก็รับผิดชอบตัวเอง เดี๋ยวไปจู้จี้เยอะเดี๋ยวโดน ใช่ไหมลูก
ถามถามลียาไปล่วงหน้าในอนาคตเนี่ยเราอยากแบบเป็นกลุ่มเป็นเดี่ยวหรือเป็นอะไรยังไง
จริงๆอยากเป็นกลุ่ม
แล้วเราชอบเต้นหรือว่า dance เอ้ยชอบ dance หรือว่าร้องมากกว่ากันเออ main อะไร
ชอบชอบเต้นค่ะเพราะว่าเต้นมาตั้งแต่เด็กอะไรอย่างเงี้ย
เพราะเห็นกระแสใช่ไหมที่หลายคนบอกว่าหนูเป็นคนที่ลายเต้นแบบ
สวย
สวยมากอะไร
เป๊ะครบเครื่อง
เห็น
เมื่อกี้ลีลาบนเวทีก็สุด
แล้วเอามาจากไหนลูก
อ่ะดูสายตาและเสียงพ่อด้วย หนูหนูมี reference จากไหนนะเออ
ได้ คอมเมนต์ที่
คนชมว่าหนูเต้นสวย
อ่านเรื่อยๆค่ะ
รู้สึกไงบ้างที่คนชมเยอะมาก
ก็รู้สึกดีใจเพราะว่า เพราะว่าแบบว่าก็เต้นมาตั้งแต่เด็กก็เพิ่งแบบมีคนมาชมเยอะๆก็ช่วงนี้อะไรอย่างงี้ก็เลยดีใจ
เมื่อกี้บอกว่าอยากเป็นวงมากกว่าไม่อยากเดี่ยวใช่ไหมคะ
ใช่
เพราะอะไรเอ่ย
เพราะว่ารู้สึกว่าชอบเต้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบว่าเดี่ยวมันอาจจะต้องเน้นร้องด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็เลยรู้สึกมั่นใจเต้นมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยก็เลยอยากเป็นวงแล้วก็จะได้ไม่เหงาด้วย
จริงๆชอบเต้นเคยสอนคุณพ่อคุณแม่เต้นไหมคะ
เคยสอน
เคยสอน
แล้วเป็นไงคะ
เป็นไงบ้างคะ
ท้อแท้
อย่าเต้นเหมือนคนแก่แบบนี้ อย่างนี้ตลอดเลย
พี่เป๊กล่ะคะอีกหน่อยเดี๋ยวลูกสาวจะโด่งจะดังเราเตรียมรับมือยังไงกับคนที่ต้องเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยกรี๊ดก
ใครเข้ามาเหรอ
แฟนคลับแฟนคลับ
แฟนคลับ
คนที่มาชื่นชม
ก็ก็ต้อง welcome นะครับ เพราะว่าอยากให้มีคนติดตามเขาเยอะๆเขาเพิ่งเริ่มนะครับก็ต้องฝากทุกคนด้วยนะครับ
ย่าล่ะ
พี่ย่า
ค่ะ
ฝากฝากฝากลูกหน่อย
ก็ก็คอย support อยู่ห่างๆค่ะ เพราะว่าเหมือนอย่างที่บอกคือเขาเขาก็เริ่มโตอะค่ะ แล้วก็เราไม่อยากจะไปบอกเขาต้องอย่างนั้นอย่างนี้อะไรเงี้ยคือปล่อยไปตามสไตล์เขาเลยอะไรเงี้ยเราก็นึกถึงตอนเราเด็กๆ เพราะอายุเท่ากันค่ะ ตอนที่เข้ามาเราก็พ่อแม่เราก็ปล่อยเราเหมือนกัน ก็คือเขาถนัดด้านไหนก็คือเต็มที่เลยค่ะ
เป็น back support
ใช่ค่ะ คอย support คือถ้ามีมีอะไรให้เราช่วยหรือให้เราแบบคอย support พ่อแม่ก็พร้อมเสมอ
ผมพูดอะไรมากไม่ได้หรอกนี่ยังโดนสะกิดอยู่เลยเนี่ย
สะกิดทำไม
เดี๋ยวก่อน
สะกิดทำไม
สะกิดพ่อทำไมก่อน
พูดดีๆนะพูดดีๆนะ
เหมือนกันค่ะ
เป็นไงบ้างอาริยาอ่ะวันนี้
เพราะว่าแบบบางครั้ง
ให้ฝาก
พ่อแม่เขาชอบพูดอะไรแล้วทำให้คนเข้าใจผิด
อ๋อ
อย่างเช่นเรื่องอะไรคะอย่างอย่างเช่นเรื่องอะไร
เช่นเรื่องอะไรเราระบายเลยลูก
เข้าใจเรื่องอะไรวะ
อย่างเดี๋ยวนี้ชอบอะไรต้องไว้หนวดอะไรที่หนูไม่ค่อยชอบอะใช่ไหม
พูดมาเลยลูก
เพราะว่าจริงๆพ่อแม่ก็ไม่ได้เคร่งขนาดนั้นก็ไม่ได้กลัวขนาดนั้นด้วย
เออแต่พ่อแม่เขากลัวเรานะ
พ่อกับแม่กลัวเรา
อ่ะลียา
อาริยาฝากถึงแฟนๆและการให้ติดตามผลงานของเราหลังจากนี้
ก็ฝากติดตามผลงานในอนาคตด้วยนะคะ ก็น่าจะมีมาอีกไม่นานไม่รู้นานไหม ไม่รู้นานไหมแต่ว่าก็ฝากรอติดตามด้วยนะคะ
อืมโอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ
insert หน่อยนะคะมอง
insert เลยค่ะ
ลียาล็อกพ่อไว้ลูก
สูงๆหน่อย
อันนั้นอยู่จะเอา
ไม่ได้อ่านเป็นโอ่ง
อ่ะสามคนกล้องนี้นะคะพี่กล้องนี้นะคะดีครับให้ลูก
แล้วเราต่อกล้องนี้เลยค่ะหนึ่งสองสาม
เดี๋ยวขอต่อกล้องนี้นะคะหนึ่งสองสามสวยค่ะ
เสร็จแล้วกล้องนี้นะคะกล้องนี้นะคะหนึ่งสองสาม
ได้เดี๋ยว
เอาแบบนี้เอา
ขอบคุณค่ะ
เอามาตรงกลางกันนะคะ ซึ่งวันนี้พี่ยักษ์เป็นโช